ใจตัดผมไหม ผมตัดให้ฟรี
ตัดผมให้ฟรีเป็นช่างไหม
เป็นช่าง เชื่อไหมล่ะ
ได้
มาเลย พี่ไปตัดที่ไหนวันเนี้ย
ผมว่าจะไปตัดวันนี้สองวันนี้แหละ เอาเอาเอาตัดให้ดูดีเลยนะพี่
ได้
ได้
ไม่ไว้ใจผมเหรอ
ผมมั่นใจได้นะพี่นะ
มั่นใจได้ ตอนนี้พี่พี่อายุเท่าไหร่ละ
ผมจะสามสิบครับปีนี้มาซื้อบ้านอยู่นี่เลย ก็อยู่เรียบคลองเรานี่แหละ
เหรออุ้ยขายหวยจนซื้อบ้านได้เลยเหรอ
ไม่ ไม่ใช่ ก็ขายหวยด้วย ขายน้ำขายขายทุกอย่างอะพี่เป็นพ่อค้า
ยังมีภาระอะไรไหมตอนเนี้ย
นี่ครับนี่ก็เนี่ยส่งบ้านเนี่ยครับส่งมาสี่ปีไม่เห็น ต้นลดเลยลดแต่ดอกอย่างเดียว
ที่มองว่าเศรษฐกิจภายภาคหน้าเป็นไง ในอนาคตอะ
น่าน่าจะฟื้นตัวยากนะพี่
หมายถึงว่าตัวตัวเราเองเราจะมองว่าเราจะพัฒนาอะไรแบบตัวเองไปได้ไกลแค่ไหนเรา
ค่อยเป็นค่อยไปนะเนาะพี่ผมเคย ไปได้ไกลกว่านี้นิดนึง แล้วมันก็มาชะงักตอนโควิดนี่แหละ โดนปิดไปเลยว่าไปงั้น
ปิดเลยเหรอ
ใช่ครับ ตลาดโดนปิดเลย ปิดกันทั้งตลาดเลย
อืม พี่ว่ามองคนเรามองกันเปลือกนอกปะ
ก็มีบ้างนะ
มีบ้างนะ
ใช่
พี่มองคนเปลือกนอกว่าเอาแบบความจริงอะ
มันต้องลองคุยดูก่อนนะผมถึงพอจะรู้
อ่าสมมุติว่าถ้าเราไม่เคยรู้จักเขาเลย แล้ววันหนึ่งเราจะต้องแบบว่าไปทำการค้ากับเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่จะไว้ใจคนยังไง
ไว้ใจไม่ได้หรอกพี่คนทุกวันนี้
อืม พี่ไว้ใจผมไหมล่ะ
ไว้ใจให้ตัดผมเนี่ยเหรอ
<laughs> เห็นขายหวยอย่างนี้อย่ามองไม่มีตังค์นะ ดู iPhone ก่อน
ครับ
อันนี้อันนี้ถือว่าผ่านไหมยอมจ่ายเงินไหม
ได้ครับได้
อันนี้ถ้าผมคิดเงินพี่พี่จ่ายเงินไหม
ได้ครับจ่ายได้ครับผม
<laughs> ล้อเล่นพี่ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก